อบพูดไปแล้วนะ <laughs> ก็เรียนอย่างนี้ครับ ที่มาของโรงเรียนเรานะครับ มันก็ ผมใช้เวลาเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะ เสร็จเมื่อตอน5 โมงเย็นนะที่ออกมาเป็นแผ่นที่แจกไปเมื่อกี้นี่นะ เพื่อลำดับให้เห็นว่า ความเป็นมาของบางเมือง มาอย่างไรนะครับผมคิดว่าก็คงจะชัดเจน เพราะว่าปี 2521 เนี่ย มันเป็นปีที่ เปิด ไม่ทราบอาจจะเป็นเพราะเด็กทะลักมากทราบปีนั้นน่ะม.1 เยอะมากเลย นะม.1 ที่ด่านถ้ำโลงนี่ล้นมาประมาณ ผมไม่แน่ใจว่า4เดี๋ยวต้องถามนี่สมาพัฒน์คุณอะไรเนี่ย ที่เป็นตอนนั้นมาไปนั่นวิจัยกัน บางเมืองชุดแรกกี่ห้องนะ4 ห้องหรือ6 ห้อง
สามห้อง
3 ห้องนะ
ไม่ใช่ มสามห้องมศสามห้องเป็นหกห้องค่ะ
6 ห้องใช่ไหมนั่นที่ผมว่าเยอะ เพราะปีนั้นเนี่ยทะลักมานั่นมากเลยก็มาเปิด2 ชั้นใช่ไหมเปิดทั้งม.1 ทั้งมศ.1 ใช่ไหมพร้อมกันนะฮะ ก็ ขออนุญาตนิดนึงนะผมขอเท้าความเรื่องนี้นิดนึงเพราะว่ามีคนบางคนที่ผมไม่อยากให้ทุกคนคืออยากทุกคน นึกถึง แล้วผมกำลังจะขอร้องพวกเราเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ คือที่มาจริงๆเนี่ยของโรงเรียนบางเมืองเนี่ยมันเกิดมาจากว่าตอนนั้นเนี่ย กรมสามัญเนี่ยรู้แล้ว ว่าเด็กมันเยอะแน่นอน แล้วเตรียมตั้งโรงเรียนใหม่1 โรง ที่สมุทรปราการเนี่ย ออกมาเป็นหลักการเรียบร้อยแล้วนะ หมายความผ่านอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยระดับกรมเนี่ยผ่านมาเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ จังหวัดเนี่ย มีเป้าหมายอย่างหนึ่ง เขาจะตั้งโรงเรียนหาดอมรา เพราะนั้นเขาก็เลยเฉย นะจนกระทั่งพอมาทะลักที่ด่านถ้ำโลงเนี่ย ก็ปรากฏว่าผมจะทำยังไงขึ้นมาผมก็วิ่งไปที่กรม ไปรายงานบอกโอ้โห เด็กนี้จะทำยังไงขึ้นมาเนี่ยนะเยอะแยะมากเลยเข้ามาพัก ทางกรมก็บอกว่ากรมมีนโยบายตั้งโรงเรียนในสมุทรปราการ1 โรง แต่ทำไมมันไม่คืบหน้า ให้ผมกลับมา ประสานดูที่มันเป็นยังไง สุดท้ายผมก็ต้องหาคนท้องถิ่นนี่แหละและเป็นคนสำคัญนะเดี๋ยวผมจะกล่าวถึงก็คือคุณวิเชียรศิขเรศ ท่านเป็นสจ.สมุทรปราการ คนนี้ผมต้องบอกยกนิ้วให้และกำลังจะขอร้องพวกเราว่าอยากให้นึกถึงคนคนนี้นะเพราะถ้าไม่มีคนคนนี้เนี่ยบางเมืองไม่เกิดเหมือนกัน นะสุดท้ายผมกลับจากกรมมาก็มาหาคุยกับคุณ วิเชียรเนี่ยเขาบอกเอ้า นี่มันมีที่ดิน35 ไร่เนี่ยเขาให้แล้ว ผมบอกถ้าอย่างนั้นพี่วิเชียรไปกับผม ก็เลยผม3 คนนะผมพี่วิเชียรแล้วก็กำนันพะเยาเป็นกำนันสำโรงเหนือ3 คน ไปที่กรมสามัญศึกษา ไปพบคุณหญิงบุญเลื่อน นั่นแหละครับคำสั่งก็ออกตูมมาเลย ว่าให้ตั้งโรงเรียน นะที่นี่ขึ้นมาชื่อยังไม่มี แต่ตั้งให้ผมมาดำเนินการมอบหมายให้ผมมาเป็นคนดำเนินการ นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกลับมาถึงที่นี่ขึ้นมาก็ มาก็ควรกันก็คุยกับพี่เชียรกับกำนันพะเยา นะแล้วก็ไปที่ จังหวัด สุดท้าย ก็ได้ทราบว่าโอ้นี่มีที่ดินผืนใหญ่ผืนนี้เกิดขึ้นมานะจากตระกูลอินทรัมพันธ์เนี่ยนะ ก็ แปลว่า ก็ตั้งประกาศตั้งโรงเรียนขึ้นมาปั๊บนะเราก็รับสมัครเด็ก ในขณะรับสมัครเด็กเนี่ยปรากฏว่า จังหวัดเขาความจริงหนังสือกรมสั่งผมมาเนี่ยมอบให้อาจารย์ใหญ่ด่านสำโรงเนี่ย รักษาการตำแหน่งครูใหญ่ จังหวัดไม่เอาก็จะเอาคนของเขา ก็ให้งัดกันอยู่พอสมควรนะ แล้วสุดท้ายก็มาพอ รับสมัครขึ้นมาจริงๆขึ้นมาปั๊บเนี่ย จังหวัดก็รับด้วยนะ เพราะว่าต้องประกาศรับทีหลังไงต้องรับใหม่คือเด็กที่เข้าด่านสำโรงไม่ได้แล้วขึ้นมาก็ไม่ได้คือไม่ได้ ก็ต้องประกาศรับใหม่ จังหวัดเปิดรับแข่ง ของเราได้เท่าไหร่นะ5 ห้องใช่ไหม6 ห้องนะ จังหวัดได้5 คนครับ รับที่จังหวัดได้5 คนนะ ก็สุดท้ายต้องส่งมา ให้บางเมือง นะครับก็ถึงได้เกิดมาที่บางเมือง แล้วก็ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยผมต้องเรียนนิดนึงนะ ผมค่อนข้างจะนั่นมันมากขึ้นมาเพราะว่าขณะนั้นเนี่ยด่านสำโรงเนี่ย เพิ่งจะมีม.2 ม.ปลายขึ้นมาเป็นปีแรก เพราะว่าเพิ่งครบกำหนดที่จะต้องโรงเรียนที่มีม.ปลายได้เนี่ยต้องมีม.ต้น12 ห้อง ด่านสำโรงมีครบพอดี วันนั้นก็จะเปิดขึ้นมาปั๊บในจังหวะนั้นที่ผมมาเนี่ย การจะทำม.ปลายให้ พัฒนาได้จริงๆเนี่ย เปิดเฉยๆขึ้นมาคงไม่มีคงลำบาก ผมเป็นอาจารย์เรียนไปเป็นอาจารย์เก่าโรงเรียนเตรียมที่ออกมา เพื่อนฝูงในโรงเรียนก็มีเพราะนั้นเป้าหมายผมมีอย่างเดียว ต้องดึง อาจารย์เรียนเตรียมเนี่ย เข้ามาเป็นกำลัง เพราะนั้นผมต้องไปเปิดตอนรับนักเรียนนะตอนเขาประกาศผลเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขามีรายชื่อก็ประกาศรายชื่อให้นะ ผมต้องไปเปิดห้องที่นั่นเลยอาศัยเป็นความอาจารย์เก่าเพราะเขาเปิดห้องประชาสัมพันธ์โรงเรียนเนี่ยรับม.ปลายขึ้นมาครับ ได้นักเรียนมา25 คน นะครับรุ่นแรกที่เข้ามาเนี่ย ได้25 คนแล้วก็ได้เพื่อนฝูง ที่มีฝีไม้ลายมือในการสอนหนังสือยอดเยี่ยมในโรงเรียนเตรียมเนี่ย 5-6 คน มาเป็นอาจารย์พิเศษให้นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ที่สอนม.ปลายรุ่นแรกของ ด่านสำโรงเนี่ยจึงเป็นอาจารย์โรงเรียนเตรียมที่มีวิชาหลักๆเป็นคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับประจำโรงเรียนเตรียม แล้วก็นักเรียนรุ่นนี้ก็จะเป็นนักเรียนที่สร้างชื่อเสียงให้กับด่านสำโรงเหมือนกัน เพราะว่าพอจบหลักสูตรมาปั๊บเนี่ย ก็ปรากฏว่า เข้ามหาวิทยาลัยต่างๆได้ทั้งหมด 11 คน เป็นสัตวแพทย์ 1 คน วิศวะ 2 คน วิทยาศาสตร์ 1 คนทั้งหมดนะฮะ 25 คน ก็เลยดังไปทั่วสมุทรปราการ นะครับก็เรียนนะนี่ ก็มันก็มีความเกี่ยวข้องที่ไอ้ความที่ผมต้องไป ดูแลหรือว่าต้องพยายามทำไงกับม.ปลายเนี่ย เพราะนั้นการที่จะดูแลม.ต้นด้วยต่างๆด้วยขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็เป็นภาระ ผมก็มองว่าจริงๆเนี่ยมันอยู่เราดูแลอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเช้าก็ด่านสำโรงบ่ายก็บางเมือง ทีนี้ผมนั่งคิดดูเอ๊ะ เราเนี่ยเราทำงานสองด้านที่บางเมืองมีปัญหาอย่างขนาดนั้นนะ คือโรงการตั้งเรียนใหม่สมัยนั้นขึ้นมานี่มีข้อแม้อย่างหนึ่ง ผู้บริหารเนี่ย ต้องมาวิ่งเต้นในการที่จะสร้างอาคารเรียนนะ ผมมานั่งมองแล้วนี่ผมจะต้อง ปล้ำกับม.ปลายที่เปิดใหม่ แล้วต้องมาออกมาว่ามาวิ่งเต้นเพื่อจะหา อะไรทรัพยากรหาบุคลากรนะหาความสนับสนุนมาจะตั้งสร้างอาคารเรียนเนี่ย ผมมองว่าไม่ไหวละ ผมก็เลยไปที่กรม ขอให้ตั้ง ครูใหญ่มาให้ผมเถอะเอาทุกครูใหญ่มาทำงานแทนเพราะว่าผมรับภาระสองอย่างขึ้นมาแล้วมันคงไม่ก้าวหน้าเท่าไหร่ กรมถึงได้ตั้งอาจารย์ อะไรนะเมื่อกี้ อาจารย์นิยม มาเป็นครูใหญ่ก็มานั่งอยู่ที่ด่านสำโรงนะ <coughs> มานั่งครูใหญ่นะเพราะนั้นโรงเรียนด่านสำโรงขณะนั้นมีอาจารย์ใหญ่คนหนึ่งก็ครูใหญ่คนหนึ่ง อยู่ด้วยกันนั้นนะฮะอยู่ด้วยกันมา เกือบ2 ปีมั้ง กว่าที่จะมาสร้างอาคารเรียนที่ได้เป็นสำเร็จขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะตรงนั้นต้องยอมรับอย่างว่าเป็นฝีมือของอาจารย์นิยมนะครับ ที่ท่านต้องมาวิ่งเต้นกับท้องถิ่น เพราะผมเองผมก็ มีอย่างเดียวขึ้นมาคือให้ความสนับสนุนกับ อาจารย์นิยมเพราะฉะนั้นนักเรียนบางเมืองขึ้นมาปั๊บก็คือใช้ครูด่านสำโรงสอนตอนบ่าย เป็นส่วนใหญ่แล้วก็รับครูใหม่มาด้วยรวมทั้งเนี่ยที่นั่งคนแรกเนี่ย ครูรุ่นแรกยืนหน่อยสิ นี่คือหัวหน้าฝ่ายวิชาการของบางเมืองคนแรกนั่นเนี่ยนะฮะ ก็ อยู่ด้วยกันมานะฮะ ก็อย่างนี้นะครับก็เรียนมานี่คือความเป็นมา ของโรงเรียนนี้ทีนี้ ถ้า
ยังมีอีกท่านครับอาจารย์คณิษฐาครับ
อ๋อเหรอฮะโอเคครับผม ครับก็หลายคนนะก็จะยังมีหลายคนนะที่นั่นมา ทีนี้ อะไรรู้ไหมฮะ การที่ผม ดูแลโรงเรียนสองโรงเรียนเนี่ยในเวลาเดียวกันเนี่ยนะ ถ้าไม่ตั้งครูใหญ่ใหม่ ตอนนั้นเนี่ยมีเรื่องใหม่เกิดขึ้นนะ กำลังจะมีตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเกิดขึ้น ถ้า ด่านสำโรงที่มีอยู่ 12 ห้องกับม.ปลายไม่จะ 5-6 ห้องอะไรก็มาปั๊บเนี่ยแล้วรวมบางเมืองด้วยเนี่ย ปริมาณงานคือผู้อำนวยการ C5 นะ จะได้เป็นของคนแรกประเทศไทยนะ แต่พอตั้งเป็น2คนปั๊บ <laughs> ก็เลยหมดโอกาส เพราะแทนที่ผมจะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน C5 คนแรกของประเทศไทยเลยไม่ได้เป็น <laughs> เพราะแบ่งอาจารย์นิยมไปแล้ว นะครับนี่คือผมเรียนนิดนึงว่าเราทำงานไม่ได้คิดถึงเรื่องเนี้ย เราคิดว่างานก็คืองานนะทำงานไปนะครับก็เรียนนี่คือความเป็นมาเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกตรงๆกับบางเมืองต้องบอกตรงว่า ต้องยกให้กับอาจารย์นิยม นะครับที่ท่านต้องมานั่งปลุกปั้นต่างๆท่านต้องจัดมวยนะหาเงินในการจัดมวยแข่งมวยที่ด่านสำโรงเนี่ยที่สำโรงเนี่ย นะครับเพื่อระดมทรัพยากรมาสร้างอาคารเรียนขึ้นมาครับ นะผมก็ได้แต่เป็นกองเชียร์ให้กำลังใจให้ต่างๆขึ้นมาเท่านั้นนะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้เล่าให้ พวกเรานะซึ่งเป็นทั้งโรงเรียนบางเมือง แล้วก็รวมทั้งของใหม่ที่เป็นที่ดินให้รู้ว่าความเป็นมาของบางเมืองกับที่ดินสมุทรปราการเนี่ย ก็มีความเป็นมาที่ผมคิดว่า น่าสนใจพอสมควร น่าสนใจพอสมควรนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเมื่อวานนี้จริงๆมาจากต่างจังหวัดนะ ว่าจะทำยังไงขึ้นมาเพราะข้อมูลบางอย่างก็ลืมแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าผู้บริจาคที่ดินเนี่ยชื่ออะไร สุดท้ายผมต้องถามอาจารย์สมบูรณ์ ว่าช่วยหาข้อมูลหน่อยที่มาภาพนะ แล้วพออาจารย์สมบูรณ์ก็ส่งข้อมูลมันไปให้ขึ้นมาภาพเนี่ย ก็เลยได้เกิดเป็น อะไรอะ บทกลอนที่มาแจกพวกเราวันนี้นะว่าบางเมืองนี่มาเป็นมายังไงนะผมใช้เวลาตั้งแต่กลับมาผมมาจากต่างจังหวัดนะมาถึงที่นี่ประมาณเราสักบ่าย 2 โมง ก็นั่งทำเรื่อยๆขึ้นมาปั๊บเสร็จตามเวลานะดูไหมข้างล่างกันมาปั๊บนะ กลอนอันนี้แต่งเสร็จเมื่อเวลาบ่าย 5 โมง <laughs> นะครับ
ตบมือให้ท่านนะครับ
นะ <laughs> แล้วก็
9 นาที
ผมเกิดว่าเกิดมีปัญหานะเครื่องปริ้นก็เกิดมีปัญหาอีกนะ ทั้งหมดที่พิมพ์เองหมดนะครับ ผมปริ้นเองนะที่ออกมาเนี่ยนะ
อืม สะท้อนนะ
โอเค